กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ชมนะ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ห่างหายกับเกมนี้ไปตั้งนานนะครับ ประมาณสัก2สัปดาห์ได้แล้วชมนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น เพราะว่ามันมีโหมดใหม่ โหมดมันชื่อว่าโหมด Rampage ศึกแห่งเทพอสูรนะครับในเกาะสวรรค์นะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นในเกาะสวรรค์ใหม่แหละนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโหมดนี้กันเลยนะครับ Let's go
โอ้ยคอแห้งว่ะขอกินน้ำไปดิ ขอบใจ เหลือแต่น้ำลายให้กู แล้วไปก็ได้แล้วรออะไรอยู่
ตอนนี้เราก็ตัดมาตรงที่เครื่องบินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Airboard ด้วยผู้ชมนะมันเป็น Airboard มันเป็นเอฟเฟกต์ไฟผู้ชมนะว่ามันเป็น Airboard ของผู้หญิงครับเป็นร่างฟีนิกซ์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค อย่าตาม ผู้ชม นี่แหละผู้ชม Airboard Phoenix ครับเนี่ยเอฟเฟกต์ไฟ คือมันก็เท่ในรูปแบบของมันผู้ชมนะ แต่ผมให้แค่ประมาณ8คะแนนนะครับ มันไม่ค่อยสุด มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันหล่อเท่ เอ้ย มันรู้สึกหล่อนะครับแต่ไม่ค่อยเท่นะครับ ชอบเลย รู้สึกหล่อเท่ กับรูปแบบมันคือไม่ค่อยเข้าท่านะไม่ค่อยเข้ากับ Airboard นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ลงกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เปิดมาก็ได้กระเป๋าคุณผู้ชม ผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ลูกซองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีเยี่ยมดีเยี่ยมฝามาด โอเค ใครส่งมาวะเนี่ย อ๋อ คนอื่นนี่หว่า โอเค เดี๋ยวขอเล่นจอตอนนี้จบก่อนแล้วค่อยเล่นกับเพื่อนแล้วกันนะ เพราะตอนนี้เราขอถ่ายคลิปก่อน ตอนนี้ครับเราก็เดี๋ยวผมจะตัดตรงไปที่เราได้ skill แล้วผู้ชมนะ เดี๋ยวผมค่อยตัดไปแล้วกัน ท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ skill แล้ว แต่ตอนนี้มันเหมือนว่ามันให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอา skill ไหนนะครับ กระโดดสูงขึ้น เพิ่มขีดจำกัด HP อย่างมาก ฟื้นค่า EP อะไร EP จนเต็ม กระโดดสูงไหมผมว่ากระโดดสูงอะมันน่าจะมีกว่า แต่ถ้าเราเพิ่มขีดจำกัด HP อย่างมากเนี่ย ยังไงเราก็สู้มันไม่ได้อยู่ดีท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าถ้าเรากระโดดสูงเนี่ย ศัตรูน่าจะยิงไม่โดน ท่านผู้ชม นี่กระโดดสูงผมไม่ดู เห็นไหม กระโดดสูงท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่เจอ skill ที่2นะท่านผู้ชมนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเช่นเคย ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ skill ที่2แล้ว มาดูกันดีกว่า รับเกราะหมวกเลเวล3แบบสุ่ม เพิ่มจำนวน ice wall ก็ถือได้ เพิ่มความเสียหายอาวุธประเภท HF HMG เหรอ งั้นผมเอารับเกราะแล้วกันผู้ชม เอ้าได้หมวก3นึกว่าได้เกาะไอ้ตื่นเลยแต่มันก็ดีนะผู้ชมนะเราได้แบบไม่ต้องมาหาหมวกนะผู้ชมนะ ก็ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี สุ่มแล้วได้หมวกไม่ได้เกาะ งั้นเดี๋ยวผมดูแล้วกันนะครับว่า skill ที่3มันจะมีอะไรต่อไป โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ skill ที่3แล้วผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไง ความทนทานเพราะจะไม่ลดลงอีก เพิ่มความเสียหายอาวุธประเภทลูกซองเพิ่มความเสียหายอาวุธประชิด ถ้าเราเอาลูกซองเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ลูกซองแต่นี่บอกว่าเพิ่มความเสียหายอาวุธประชิดมันก็อาจจะทำเพื่อแบบ อาวุธที่แบบประชิดทุกอันเลยคุณผู้ชมนะที่ไม่ใช่แค่ลูกซอง งั้นก็ มาเสือดำดีกว่า เพราะว่าฉันชอบนาย เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน อะไรวะ ทุกคนครับผมเจอคนผมเจอคนผมเจอคน แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยผมคิดว่าเราน่าจะได้เราน่าเสียเปรียบเพราะว่าเผื่อไอ้พวกด้านหลังมันอาจจะมาคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มาคุณผู้ชมเลเวลถัดไป เพิ่มความจุกระเป๋าเพิ่มความเสียหายอาวุธ sniper สร้างความเสียหายต่อ ice wall อย่างแรงขึ้นโอเค หัวแตก มีเข็มฉีดยาแล้วจะชนะเหรอโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ skill ที่5นะผมนะ skill สุดท้าย มา ลดระยะ cooldown skill กดใช้เพิ่มขีดจำกัด HP เพิ่มความเสียหายอาวุธประเภทไรเฟิลจู่โจม อ่ะ ก็ได้ไรเฟิลจู่โจมชม ดีเยี่ยมแต่ตอนนี้ที่แบบไม่ดีเยี่ยมเนี่ยก็คือผมยังไม่ได้ชุดเกราะเลยโอ้โห ตอนนี้คือผมต้องการชุดเกราะมากแต่ผมไม่มีไงเอาจริงๆมีแค่หมวกเนี่ยจะสู้กับใครเขาได้ ยิ่งไอ้พวกที่แบบเกราะเลเวล3นี่เลเวล4นี่คือแบบจบเลยนะจบเลยจบเลย โอเค ไม่มีชุดเกราะจริงๆเหรอโอ้โหสุดยอดในเกมนี้ แรมเพจนี่คือหาเกราะยากมาก หรือว่าผมจะต้องไปเก็บ หรือว่าผมจะต้องไปเก็บโอ้โห ผมต้องหาเดี๋ยว ในกล่องศพในกล่องศพนั้นอาจจะมีเกราะก็ได้ผู้ชมเดี๋ยวขอไปดูก่อน อ่ะ มีมันมี โอเค ดีเยี่ยมเกาะ3เลยนะโอเคดีเยี่ยมดีเยี่ยมดีเยี่ยม นี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการ โอเคผู้ชมนะหรือว่าเราต้องต่อสู้กันในน้ำเปล่าวะ โอ้ย ยิ่งถ้าเราต่อสู้กันในน้ำนี่คือแบบเราตั้งไอวอลในน้ำไม่ได้นะหรือว่าตั้งได้หรือเปล่าวะช่างมันเถอะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูถ้าตั้งไม่ได้ก็จบอะผมน่าตาย เพราะผมเสียเปรียบ ผมไม่เก่งพอ เฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนผมเจอคน ถ้าเรายิงนี่ โห damage นี่คือแบบเป็น10หมดเลยท่านผู้ชมผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ไหว ผมขอโอ้โห3คนแถวนั้น3คนแถวนั้นโอ้โห5คนสุดท้ายนี่ไงท่านผู้ชม ไอ้บ้า3คนอยู่แถวนั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวมึงนะ ผมหาไอ้นี่ไม่เจอโดรน ผมขอหาคนก่อนไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนวะ มันจะมีพลังเดอะแฟตหรือเปล่าวะ <laughs> ว่าน่ากลัวเอาจริงๆ โอ้ยเอาดิ เยอะเด้เยอะเด้ เอาดิ ไปไหนวะ เอ้า หายไปแล้วอยู่ไหนวะเมื่อกี้ผมมีมันอยู่เมื่อกี้หายไปไหนวะ เฮ้ย ฮะ เอ้าไอ้บ้าอยู่แถวนั้นได้ไง เฮ้ยวาร์ปได้เฉย เฮ้ยงงอ่ะ ปา มาดูโดนเปล่าอ่ะแต่ขอปาไปก่อน ไม่โดน เฮ้ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นเมื่อกี้มันแบบเหมือนวาร์ปได้อ่ะ เกิน โห ผมว่าผมจะรอให้มันวงบีบก่อนเดี๋ยวผมจะข้ามทีเดียวเลยจริงๆเดี๋ยวขอร้องไอ้ผู้ตัวนั้นอยู่ด้านหลังอ่ะต่อสู้กันไปก่อนเดี๋ยวผมขอต่อสู้กับตัวนี้ก่อน มาดิมาก็มาดิครับก็มาดิครับ แตกอัดตัวไม่เป็นไรอัดตัวก็เฟลได้ let's go โคตรเสียว ถ้าผมขึ้นไปแล้วถ้าผมโดดลงมาผมจะตายเปล่าวะ มันสู้กันแล้วผู้ชมทีนี้แหละถึงเวลาที่เราต้องไปเสี่ยงมันแล้ว เดี๋ยวถ้าเราลงไปมันก็ต้องเสียเปรียบอยู่ดี โอเคผู้ชมเฮ้ย 1-1แล้ว โคตรเสียว ถ้าผมขึ้นไปนี่ผมน่าโดนยิง มาครับท่านผู้ชม ศึกชิงแชมป์ เดี๋ยว เออ Yeah Yes ชนะว้าว โอ้โห สุดๆอะ ชนะเฉย หุยโอ้โหกี่นาทีเนี่ย16นาที ก็นะครับถ้าใครชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยนะครับเพราะโอ้โหได้ที่1เฉยเลยอะก็เพราะมันเป็นกำลังใจของทุกคนนะครับที่ทำให้ผมได้ที่1นะครับโคตรอย่างลุ้นอะเอาจริง ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย